สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
คุณรู้ว่ามีคำพูดหนึ่งนะ ที่ผมได้ยินจาก เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาบอกกับแค่ คนบ้าคนหนึ่งตายจะอะไรกันนักหนาวะเด็กมันก็คือเด็กนั่น แหกปากเรียกร้องโวยวาย เนาะ ผมเห็นเหตุการณ์นะครับที่ เด็กไปทำร้ายผู้ใหญ่ แล้วก็มีการจับแพะ นะครับมีการเอาไปทำแผน ซึ่งตลกมากนะครับ คุณเอาคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ มีการจัดฉาก ก็เหตุการณ์ขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ทั้งที่วันนี้นะมีอย่างที่เลวร้ายกว่านั้นรู้ไหมครับว่าเรื่องอะไรครับ มีตำรวจบอกว่าได้รับ วิดีโอก่อนนักข่าว ขณะคุณรู้ว่าคุณมีวิดีโอนะเรื่องราวแท้จริงเป็นอย่างไรนะ คุณก็ยังทำอ่ะ ใช่ไหมครับคุณรู้นะเรื่องราวที่แท้จริงเป็นยังไงนะ คุณก็ยังทำลงนะแล้วก็มันยังพอ เขาจับได้นะ ก็ยังแถ ยังตะแบงอีกนะ มีเรื่องราวใช้ถุงคลุม นะมีเรื่องราวที่ใช้ โซ่ล่าม นะมีเขาบอกมีตำรวจที่ใช้ขาเทียม ซึ่งลุงแกก็บอกตรงหมดอ่ะ แล้วมันจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงได้ไงใช่ไหมครับ พอท้ายสุดครับ ก็บอกไม่มีเอามีคลิปเอามาอีกว่า มีการทำแบบนั้นจริงๆก็มีคนบอกทำเล่นๆ ใช่ไหม คุณคิดดูดิว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ต้องหานะครับ คุณก็ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำอะไรคุณได้ นะคุณก็ต้องได้รับการปฏิบัติ นะครับ ในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าพอคุณเป็นผู้ต้องหาใครจะมาตบหัวคุณเล่นหรือว่า จะเอาถุงมาคลุมหัวคุณเล่นไม่ได้ ใช่ไหมครับจะมาหยอกมาเอิญกันไม่ได้ไม่ใช่เพื่อนฝูงไอ้การเล่นแบบนี้นะมันเป็นเพื่อนฝูงเล่นกันไม่เป็นไรครับ แต่คนที่ไม่รู้จักกันเนี่ย นะเอาถุงมาคลุมหัวคุณเนี่ย เอาคุณยอมไหมล่ะ ใครก็ไม่รู้เดินเดินมาเนี่ยเอาถุงคลุมหัวคุณ หรือคุณไปติดต่อพนักงานแบงค์พนักงานแบงค์ย่องย่องข้างหลัง ไอ้คนนี้ลูกค้าประจำน่ารักเอาถุงคลุมหัวแม่ง <laughs> คุณว่ายอมไหม คุณว่าพนักงานแบงค์คนนั้นมันจะโดนไหม ถึงแม้เอาผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นผู้จัดการแบงค์อ่ะ ผู้จัดการสาขาแบงค์เป็นเพื่อนซีกันตั้งแต่สมัยเรียนเลย นะครับ นะวันนี้ผมมาสาขามันนะเพื่อนเอ้านี่เพื่อนนี่ว่าสมัยเรียนเลยเว้ยย่องย่องมาเอาถุงคลุมหัวผมคุณว่าจะได้ไหม คุณว่าผู้จัดการคนนี้มันจะโดนอะไรไหมถึงแม้ผมจะไม่เอาเรื่องนะ ไอ้เพื่อนกันโอ้ดีใจจังนะแต่นะถ้ามีภาพบนกล้องวงจรปิด ต่อหน้าสายตาของลูกค้ารายอื่น คุณว่าไอ้ผู้จัดการแบงค์นี่จะโดนไหม ใช่ไหม โดนอยู่แล้วใช่ไหมที่ว่าตลกมากเลยมันยังกล้านะ วันนี้ถ้าผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ ไม่มีย้าย ไล่ออกเท่านั้น นะครับ ข้าราชการเยอะมาก นี่คือวิธีการลดจำนวนข้าราชการได้ง่ายที่สุด ระบบย้ายเนี่ยผมจะยกเลิกครับถ้าข้าราชการทำผิดนะ โทษแรกครับไล่ออก ถ้าผิดอาญาดำเนินคดีซ้ำ นะ ผิดวินัยไล่ออก โดยไม่มีข้อยกเว้นเพราะอะไรเพราะคุณคือเจ้าหน้าที่รัฐ คุณจะทำผิดไม่ได้ ใช่ไหม ระบบย้ายนี่ผมจะสั่งยกเลิกไม่มีการย้าย ลงโทษเท่านั้น นะครับ ใช่ไหมลงโทษเท่านั้น ไล่ออก แล้วก็ติดคุก นี่คือวิธีการลงโทษ ไม่ใช่การย้ายครับ ถามนี่ หมาขี้ใส่บ้านเนี่ย คุณจะย้ายหรือคุณจะกำจัดขี้ ใช่ไหมขี้ยังไงมันก็เหม็น ไปวางที่ไหนก็เหม็น คนชั่วไปอยู่ที่ไหนก็ชั่ว นะครับการย้าย ข้าราชการชั่วๆไปยังพื้นที่อื่นถามว่าไอ้คนที่อยู่พื้นที่นั้นเนี่ยเขาทำอะไรผิดแล้ว คุณถึงย้ายข้าราชการชั่วๆมาลงที่เขา เหมือนที่คนชอบพูดอะเดี๋ยวย้ายลงใต้เอา คนใต้เขาทำอะไรผิดอ่ะ เขาก็อยากมีชีวิตที่ดีเขาก็อยากได้ข้าราชการดีๆมาดูแลเขา มันเรื่องอะไรที่คุณย้ายข้าราชการชั่วๆไปดูแลเขา นะดังนั้น ถ้าผมเป็น ผู้บริหารประเทศนี้นะ ระบบย้ายผมยกเลิก ก็เพราะระบบย้ายนี่ครับที่ประเทศเรากำลังล้มละลายตอนนี้ก็คือระบบย้ายนี่แหละครับ ถ้าเป็นข้าราชการทำใจไว้เลยนะครับ โอกาสถูกไล่ออกสูงมาก แต่ถ้าคุณเป็นคนดีก็เลี้ยงจนตาย แต่ถ้าคุณทำผิดทำชั่ว คุณก็มีสิทธิ์ตกงานมันถึงจะแฟร์ ใช่ไหมครับวันนี้ประชาชนมีอะไรที่เป็นหลักประกันในชีวิตบ้างครับ คุณทำงานมานี่60 70บางคนยังต้องทำงานอยู่แล้ว เพราะไม่มีหลักประกันอะไรให้ในชีวิตเลย แต่ข้าราชการนะหลังจากที่คุณเกษียณคุณก็ยังมีเงินเดือนนะครับเงินบำนาญ เจ็บป่วยก็ยังรักษาฟรีอยู่นะครับ ฉะนั้นข้าราชการนี่มันต้องโอเคถ้าเกิดคุณเป็นคนดีนี่เราเลี้ยงจนตายแต่ถ้าคุณเป็นข้าราชการแย่ๆนี่คุณก็ตกงานง่ายๆทำไมถามที่ว่านายเศรษฐาเนี่ย ที่จะทำให้คนเป็นเศรษฐีเนี่ย คุณคิดเรื่องง่ายๆแค่นี้ไม่ออกหรอวะ ผมยังไม่เห็นนายเศรษฐาทำอะไรเลยนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คุณภาพชีวิตของประชาชนนอกจาก คิดอย่างเดียวคือจะแจกเงินนะ ผมอยากให้นายเศรษฐาเนี่ย นะครับ โดนตัดสิทธิทางการเมืองมากเลยนะ เพราะคุณหาเสียงคุณจะแจกเงิน นี่คือสัญญาว่าจะให้ชัดเจน นะ ผมไม่อยากได้แล้วครับนายกแบบนี้ ผมมีความรู้สึกว่าสร้างภาพ ไอ้สิ่งที่ประชาชนเรียกร้องอยากให้ทำไม่ทำไอ้สิ่งที่เขาไม่เรียกร้องคนต่อต้านกันเป็นเสือกจะทำ นะคิดผิดมากเลยที่ผมเคยเชียร์ผมต้องขอโทษพี่น้องประชาชนนะว่า ผมเคยเชียร์เขาว่านะ เราได้นายกที่เป็นผู้บริหารจริงๆนะไม่ใช่นักการเมืองเขาไม่ใช่นักการเมืองนะเพราะเขาไม่เคยเล่นการเมืองอยู่ดีๆนะ ก็วาสนาหล่นใส่ตีนบวม ได้มาเป็นนายกโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะอะไรเพราะไอ้พรรคเพื่อไทยมันหานายกไม่ได้ คนในพรรคไม่มีใครมีคุณสมบัติมากที่จะเป็นนายกได้ก็เลยต้องไปเชิญคุณเศรษฐา ด้วยสโลแกนเลือกเศรษฐาประชาชนจะเป็นเศรษฐีมากูก็ไม่เห็นมีแต่เศรษฐีแต่ที่แน่ๆประเทศกำลังจะล้มละลาย นะผมเชื่อว่าคุณได้ยินผมอยู่แล้วนะคลิปมาร์คพิทบูลนี้นะ มันแทรกซึมไปทุกวงการอยู่แล้ว นะผมขอพูดตรงนี้แล้วว่าการที่คุณเป็นนายกอยู่นะ ประชาชนไม่ได้เป็นเศรษฐีหรอกแต่ประเทศจะล้มละลาย ใช่ไหม คุณไม่ได้มีน้ำยาอะไรเลยนะ และเรื่องที่ใหญ่โตผมไม่เห็นคุณเข้ามาดูแลเลยว่านี่เป็นความทุกข์ผมว่านี่ประชาชนต้องการแค่คุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานนั่นเอง เรื่องปากเรื่องท้องนะ โหประเทศนี้อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ ถ้าใครอดตายให้มันอดไปเถอะครับ ใช่ไหมขนาดพม่า หรือว่ากัมพูชาที่เขาลักลอบเข้ามาอยู่ในประเทศเราเขายังไม่อดตายเลย คุณเป็นคนไทยแท้ๆมีบัตรประชาชนแล้วคุณบอกคุณจะอดตายในประเทศนี้นี่นะ ตายเถอะครับ อย่าอยู่ขยายพันธุ์ต่อไปเลยครับ คุณว่าจริงไหม ดังนั้นผมไม่เคยห่วงเรื่องปากเรื่องท้องของคนในประเทศนี้ อย่างน้อยวัดก็เยอะแยะผมเห็นวัดทิ้งอาหารแต่ละวันมหาศาลมากจนกระทั่งมีไอ้ พวกเลี้ยงหมูนะมาประมูลนะ ถึงเวลาก็ขับรถมาที่วัดแล้วก็มาเก็บเศษอาหารไปเลี้ยงหมู ดังนั้นผมไม่เชื่อหรอกประเทศนี้จะมีคนอดตายครับ นะใครอดตายก็ดีครับนะมันก็ได้ลดประชากรลงไปด้วยจำนวนหนึ่ง แต่วันนี้สิผมอยากว่าคนที่เขาทำมาหากินสุจริตนี่ครับ ผมอยากให้เขาได้รับการคุ้มครอง ใช่ไหมกฎหมายต้องดูแลคุ้มครองเขา ไม่ใช่ว่าเดินอยู่บนถนนดีๆอ้าวจิกโกไล่ตีกันโดนลูกหลงตาย เอ้ยมันเรื่องอะไรอะครับ ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมวันนี้ผมอยากได้ความปลอดภัยในชีวิตอ่ะ ผมอยากให้สุจริตชนนะครับได้รับการปกป้องคุ้มครองผมอยากให้คนที่ชั่วร้ายเนี่ย นะครับถูกจัดการครับ แต่ไม่ใช่ให้โอกาสครับ นะ ใช่ไหม คุณรู้ว่ามีคำพูดหนึ่งนะ ที่ผมได้ยินจากเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย เขาบอกกับแค่ คนบ้าคนหนึ่งตายจะอะไรกันนักหนาวะ เด็กมันก็คือเด็กนั่น นะครับ เด็กมันก็คือเด็ก จะไปเอาอะไรกับเด็ก กลับไปปกป้องคุ้มครองเด็กเว้ย จะบอกคนที่เสียชีวิตก็แค่คนบ้าคนหนึ่ง ฟังแล้วเศร้าไหมพี่น้อง นะ วันนี้นะอยากเรียกร้องไปยังคุณเศรษฐา ที่ชอบขี้โม้ว่าจะทำให้ประชาชนเป็นเศรษฐีเนี่ยนะ คุณหันกลับมาดูแลเรื่องตรงนี้ดีกว่า นะครับคุณไม่ต้องทำหรอกไอแลนด์บงแลนด์บิดส้นตีนแล้วนะครับ ไม่มีประโยชน์ครับ ประเทศอื่นเขาไม่มีแลนด์บิดก็ไม่เห็นมีประชาชนเขาอดตาย นะประเทศอื่นครับเขาไม่มีติดทะเลซะด้วยเขายังอยู่กันได้ ประเทศเราแม่งมีทะเลต้องสองฝั่ง นะครับเราอยู่กันได้ครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตัดแผ่นดินด้วย พวกมึงอย่าหลอกประชาชนเลยครับ พวกมึงสร้างอะไรมากูก็ไม่เห็นประชาชนดีเลยครับ นะอย่าไปเชื่อมันไอ้พวกที่คิดว่าจะสร้างแลนด์บริดจ์แล้วประเทศจะดีขึ้นหรือขุดคอคอดกะแล้วประเทศนี้จะดีขึ้นกูไม่เชื่อ ไม่มีทางเป็นไปได้ ประเทศอื่นก็ไม่เห็นต้องมีฝั่งทะเลสองฝั่งเลย เขาก็ไม่เห็นมีใครอดตายประเทศเขาก็เจริญได้ นะมึงเลิกอ้างที่นะพวกมึงจะแดกตังทอนกูรู้ มึงหลอกกูตั้งแต่โชติช่วงชัชวาลแล้ว มึงหลอกกูมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติ ถ้าประเทศชาติมีกระดูกสันหลังผุๆนะคุณก็เป็นโรคกระดูกเสื่อม คุณก็ยืนตัวตรงไม่ได้ คุณก็เห็นคนแก่เป็นโรคกระดูกเสื่อมไหมครับ กระดูกผุๆมันจะไปแข็งแรงได้ไง แล้วคุณบอกว่าเกษตรกรเป็นกระดูกสันหลังของชาติ โธ่กระดูกผุๆมันจะมีประโยชน์อะไร เลิกนะครับสร้างวาทกรรมทันทีนะครับ กูเซ็งเต็มทีแล้วกับคนในประเทศนี้ที่ ชอบประดิษฐ์ประดอยคำพูดที่สวยโชติช่วงชัชวาลพลังงานบริสุทธิ์ ถุยส้นตีน นะ มึงโชติช่วงชัชวาลนะโชติช่วงเฉพาะเศรษฐีไงวันนี้ที่แม่งรวยกำไรเป็นแสนล้าน ชาวบ้านต้องใช้น้ำมันแพง นะการปฏิรูประบบพลังงานคือการให้เอกชนมาผลิตพลังงานขายผลิตไฟฟ้าขายไปครับพวกมึงได้ใช้ไฟกันแพงสมใจมึงหรือยัง ดังนั้นคุณอย่าไปเชื่อน้ำลายพวกนักการเมือง คุณดูหนังหน้าพวกมันนะครับ หนังหน้าเดิมๆนะบางคนนี่อยู่ในการเมืองไทยยาวนานกว่า20 ปี แล้วประเทศมันเจริญขึ้นไหมครับ ก็หน้าเดิมทั้งนั้นแล้วคุณยังจะเชื่อมันอีกเหรอครับ นะผมเห็นคนไทยนะโอ้ยแจกเงินจะดีนะ ผมไม่เคยเชื่อแม่งสักคนเลยนะการเมืองครับทุกพรรคด้วยเอาเขาบอกพูดทุกพรรค นะครับ คุณจะคำพูดผมจะถูกพิสูจน์ได้วันที่พวกนี้มีอำนาจครับ ไปดูได้นะครับ วันที่พวกนี้มีอำนาจนะครับคำพูดผมเนี่ยคุณจะได้บอกผมแม่งไม่ได้โกหกนะครับแต่พวกนักการเมืองมันโกหกทุกคน นะครับตอนนี้แม่งเป็นฝ่ายค้านมันก็เก่งทุกคนแต่พอเป็นรัฐบาลกูไม่เห็นได้เรื่องสักคน นะบางคนมันยังไม่ทันได้เป็นรัฐบาลก็คุยโม้สารเลวอะไรเต็มไปหมดนะครับแต่ได้เป็นจริงกูก็ไม่รู้จะทำได้จริงหรือเปล่า นะนั้นอย่าไปเชื่อมัน นะวันนี้นะ ผมอยากจะเรียกร้องว่าเฮ้ยพวกมึงไม่ต้องคิดไกลหรอกนะเอาเรื่องพื้นฐานดีกว่าครับ ทำยังไงให้ประชาชนมีความปลอดภัยทำยังไงไอ้แค่เรื่องนักเรียนตีกันมึงยังไม่มีน้ำยาแก้เลย ตั้งแต่กูเด็กๆจนกูแก่ขนาดนี้นักเรียนก็ยังตีกันอยู่เหมือนเดิมมึงก็ไม่มีปัญญาแก้กูไม่เคยเห็นนะเว้ยนักเรียนที่แม่งตีกันน่ะ มีไหมประเทศไหนบ้างที่นักเรียนไม่ชอบยกพวกตีกัน โดยเฉพาะประเทศที่เจริญแล้วมีไหม แบ่งบางฝ่ายมีประเทศนี้ประเทศเดียวครับที่นักเรียนแม่งแค่อยากได้หัวเข็มขัด มึงอยากได้หัวเข็มขัดมึงมาบอกกูซื้อให้ก็ได้แต่มึงอย่าไปทำร้ายเขาได้ไหม ถ้ามึงนั่นน่ะมึงอยากได้หัวเข็มขัดเนี่ยมึงต้องทำให้คนใครคนหนึ่งต้องเสียชีวิตมึงมาขอที่กูนี่มา เดี๋ยวกูซื้อให้ ตลกชิบหายเลยแค่อยากได้หัวเข็มขัดถึงขนาดต้องฆ่าต้องแกงกันเลยเหรอวะ มันอันละกี่บาทเชียว มึงอยากได้สถาบันไหนมา ถ้าเพื่อจะปกป้องชีวิตใครสักคนหนึ่งไม่ต้องเสียชีวิตมึงมาเอาเงินให้กูเดี๋ยวกูซื้อให้ เห็นป่ะแม่งก็ตลกแล้วดูเนี่ยกี่รัฐบาลแล้วไม่มีน้ำยา จนวันนี้เนี่ยไม่มีใครเอาเนี่ยคนดีๆไม่มีใครอยากส่งลูกเรียนอาชีวะ เพราะกลัวนะ กลัวลูกไปตาย ก็เลยได้แต่กุ้ย ทำไมไม่แก้ล่ะครับเปลี่ยนใหม่ดิ นะครับวันนี้หลักสูตรอาชีวะนะครับ เรียนเป็นภาษาอังกฤษ จบแล้วมีงานให้ทำทยอยทำทีละสถาบันนะเริ่มจากช่างกลปทุมวันเลยก่อนเลยกับอุเทนถวายเนี่ย ผมแก้ปัญหานี้ง่ายมากใช้ส้นตีนแก้นะไม่ได้ใช้อะไรแก้นะ เปลี่ยนหลักสูตรใหม่ครับการเรียนนะครับ ปทุมวันนะครับกับอุเทนนะครับ เรียนเป็นภาษาอังกฤษ ไอ้โรงเรียนหนึ่งมึงเรียนภาษาเยอรมันแล้วกันอีกเรียนหนึ่งเรียนภาษาฝรั่งเศส นะครับ สถาบันไหนที่มันชอบตีกัน นะไอ้นี่เรียนภาษาจีนไอ้นี่เรียนภาษาญี่ปุ่น กูว่าจะมีแต่เศรษฐีจะส่งลูกมาเรียนแล้วตอนนี้ แล้วยังไงครับแม่งยัดเงินด้วยนะ ผมว่าได้เงินเลยนะ อ้าวใช่ไหมครับโอ้โหแม่งเรียนมาจบมาเรียนเป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับ คุณจะได้เด็กเฮงซวยมาเรียนไหม แล้วจบมามีงานทำอีกต่างหากการันตีเงินเดือนเลย 25,000 จบมาพูดภาษาอังกฤษได้โอ้โหเป็นอาชีวะพูดภาษาอังกฤษได้มีความรู้ความช่าง ยังไงแม่งก็ดีกว่าไอ้พวกจบ อะไรนะบริหารธุรกิจแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ประเทศเจริญแน่ครับ โรงเรียนไหนตีกูสั่งปิดโรงเรียนแล้วเปิดใหม่ เปลี่ยนหลักสูตรใหม่เรียนเป็นภาษาอังกฤษต่างชาติแม่งเลยมันจะได้สกรีนคนนะ กูว่านะเผลอๆนะแม่งนะไอ้บรรดาพวกเศรษฐีนะ แม่งจะเอาเงินมายัดให้เรียนอีกนะเอาเงินเสีย 100,000ก็ยอมแรกๆก็เสียเอายอมเสีย 50,000 ก่อนเพื่อให้ลูกได้เรียนที่นี่ใช้เงินยัดเลยนะ ครับ ต่อไปนะ เอาเงินยัดอีก
สวัสดีค่ะบริษัทคุณณัฐพลค่ะ
มีอะไรครับ
บริษัทติดต่อจากบริษัทเดลต้าบาร์โทรประชาสัมพันธ์สักครู่สะดวกเรียนสายไหมคะ
ไม่สะดวกครับ
ค่ะต้องขอความที่รบกวนค่ะติดต่อมาสวัสดีค่ะ
ครับ พอเขาถามผมสะดวกไหมผมไม่สะดวก เห็นไหม ไม่ได้โกหก ผมตรงๆอยู่แล้ว นะครับ ใส่ชุดพลเรือนแบบน้องหยกเด็กช่างก็เลิกตีกันแล้ว ผมว่านะการมีเครื่องแบบนะมันดีกว่านะ มันเป็นศักดิ์ศรี มันเป็นความภูมิใจ ถ้าเกิดการแต่งเครื่องแบบแล้วมันทำให้ชีวิตแย่ลงนะตำรวจทหารก็ไม่ต้องมีเครื่องแบบ เครื่องแบบมันคือเกียรติยศศักดิ์ศรีมันคือสัญลักษณ์ นะครับนักเรียนไม่มีชุดนักเรียนมันจะมีศักดิ์ศรีตรงไหนวะ ผมว่าไอ้พวกนี้ก็เพี้ยนนะอีหยกอีเหยิกเนี่ยนะปัญญาอ่อนนะรณรงค์นะ มาจะไปเรียนนะไม่ใส่ชุดเครื่องแบบมึงก็ไม่ต้องเรียนมึงก็ไปอยู่วัดดิ นะครับพวกคุณก็อย่าไปเอาใจมันมาก เด็กบางคนนะมันก็ไม่ใช่เป็นเด็กที่มีความคิดดีก้าวร้าว ทุเรศ เด็กแบบนี้ผมไม่เคยเห็นด้วยครับก้าวร้าวไร้สาระ ไม่มีเหตุผลเอาแต่ใจตัวเองนะกูมีอำนาจจะจับแม่งขังลืมเลยด้วย มันเยอะก็เยอะนะ อะไรที่มันเกินพอดีไม่ได้หรอกครับ นะอิสระเสรี มันก็ควรจะมีขอบเขตไม่ใช่อิสระเสรีแบบปัญญาอ่อนแบบนี้นะ ปัญหามันแก้ง่ายมาแค่ใช้สมองนิดเดียวนะ แต่วันนี้มันไม่แก้กันแล้วเพราะมันกำลังแย่งอำนาจกันอย่างหน้ามืดตามัวมันสนอย่างเดียวแค่คะแนนเสียงที่จะได้เพื่อจะได้การเลือกตั้งในสมัยต่อไป นะมันก็เลยประเคนนะประชานิยมลงที่ประชาชนครับ แต่ประเทศกำลังจะล้มละลายอยู่แล้ว นะ นั้นการแก้ปัญหาเด็กช่างตีกันโคตรหมู แล้วเผลอๆนะแม่งคนจะแย่งกันเรียนด้วยนะ โอ้โหเรียนแล้วไม่มีอนาคต แล้วคุณคิดดูถ้าคุณผลิตบัณฑิตนะที่แม่งจบอาชีวะนะพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเนี่ยคุณประเทศจะเจริญไหม แต่นี่มึงกำลังทำลายอาชีวะลงนะให้กลายเป็นแหล่งที่น่ากลัวไม่มีใครกล้าส่งลูกหลานไปเรียน แล้วมึงจะเอาใครมาพัฒนาชาติ มึงจะเอาพวกจบบริหารมาพัฒนาชาติเหรอฮะ จะตอกตะปูตัวยังทำไม่เป็นเลย นะวันนี้นะประเทศที่สร้างชาติเขาล้วนแต่สร้างช่าง นะไอ้ประเภทเรียนจบบริหารมาทำอะไรก็ไม่เป็นเปิดคอมยังไม่เป็นงี้นะ ใช่ ประเทศเราแย่ขนาดนี้มาเพราะเราไม่เคยมีรัฐมนตรีศึกษาที่แม่งมีความรู้จริงๆนะครับบางทีแม่งเอาทหารมาเป็นบ้างเอาตำรวจมาเป็นบ้างเอาพ่อค้ามาเป็นบ้างเอาผู้รับเหมามาเป็นบ้าง นะมันคุมกระทรวงศึกษาครับ ซึ่งว่าปัญหาที่มันเกี่ยวกับวงการศึกษาแก้ไม่เคยได้ ลูกคนจนไม่มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้เลย เพราะไอ้พวกนี้มันแย่งอำนาจกันอย่างเดียว ผมเชื่อเลยถ้าผมขึ้นเวทีดีเบตกับไอ้พวกนี้นี่แม่งเสร็จผมหมด ผู้นำแต่งตัวก็นั่นก็ไม่เต็มบาทบางคนไม่เต็มบาท ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณจะทำอะไรก็ได้มันบริษัทของคุณเจ๊งก็เจ๊งคุณครับแต่คุณเป็นผู้บริหารประเทศชาติ นะครับคุณคือหน้าตาของประเทศคุณกำลังแบกความหวังประชาชนคนไทย60 กว่าล้านคน คุณไปไหนมาไหนคุณคือตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศคุณจะทำตัวไม่เต็มบาทไม่ได้นะครับพี่น้อง นะต้องรู้กาลเทศะครับ ถ้าแยกไม่ได้ว่าอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมคุณก็เป็นนายกไม่ได้ นะ วันนี้คุณเห็นไหมว่าประเทศเราปัญหาง่ายๆนะ กลับไม่มีใครคิดจะแก้ ใช่ไหม คนเราถ้าคิดแบบ ให้ได้ผลลัพธ์นะครับมันคิดออกหมดนะครับ ปัญหาทุกปัญหาถ้าคุณคิดว่าจะแก้ปัญหานะครับด้วยบริสุทธิ์ใจนะ โดยไม่มีวาระแฝงนะคุณแก้ได้ทุกเรื่องเลยคุณรู้ไหม แต่พอคุณคิดว่ากูทำแล้วกูจะได้อะไรเนี่ยชิบหายทุกโครงการครับ คุณเห็นไหมว่าโครงการหลายโครงการนะ ที่แม่งวันนี้ ยังมีปัญหาไม่สามารถเปิดใช้บริการได้สร้างไม่เสร็จเลย เพราะอะไรเพราะมันมีตังทอน มันก็เลยทำไม่เสร็จสักที ทำไมเอกชนก็ทำอะไรเขาก็ทำเสร็จทำไมหน่วยงานราชการ ทำแล้วไม่เสร็จเลย ก็พวกมึงแม่งเล่นตังทอนกันไง นะ อันนั้นวันนี้ เมื่อเช้ามีนะ สื่อมาถามผมไอ้เรื่องคดีป้ากบเนี่ย ผมไม่อยากคุยเรื่องป้ากบอ่ะ เพราะถ้าจบเรื่องป้ากบแล้วก็มีป้าเขียด พอจบป้าเขียดแล้วก็มีป้าคางคก แต่ผมอยากจะคุยว่าไอ้คนที่มันรับผิดชอบเรื่องนี้มึงไม่คิดจะทำอะไรกันบ้างเหรอครับ นายก คือคนที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงนะ ผบ.ตร.ครับ ยังท่านยังไม่เกษียณนะยังเหลืออีกหลายเดือนนะครับทำงานบ้างได้ไหมครับ ผมเห็นมาแรกๆท่านก็ดูขยันนะครับ แต่วันนี้ผมไม่เห็นท่านทำอะไรเลยเกี่ยวกับองค์กรแห่งนี้นะเรื่องราวที่เลวร้ายขนาดนี้นะ ผมมีแต่บิ๊กโจ๊กครับ บิ๊กโจ๊กไปออกหน้าออกตานะครับแต่บิ๊กโจ๊กไม่ได้คนที่มีอำนาจสูงสุดครับ ผมอยากเห็นผบ.ตร.จะทำยังไงดีกับตำรวจที่เลวร้ายขนาดนี้ เอาคนบริสุทธิ์ไปทำแผนประกอบคำสารภาพ สร้างนิยายน้ำเน่าขึ้นมาหนึ่งเรื่องเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีหลักฐานวงจรปิดนี่ ก็จะมีคนแก่ๆขี้เมาคนหนึ่งไปติดคุกทั้งที่ไม่ได้ทำความผิดส่วนในพวกฆาตกรใจอำมหิตลอยนวลเหรอครับ การที่ท่านนะครับ มีอำนาจวาสนาได้มาเป็นผบ.ตร.นี้นะครับ ข้ามหัวผู้คนมากมายเลยครับ ประชาชนเขาก็รู้ ท่านไม่เคยคิดจะตอบแทนบุญคุณประชาชนกันบ้างเหรอครับ ท่านไม่เคยคิดจะลบล้างวิธีการที่ท่านมาวันนี้บ้างเหรอครับ ขอโทษนะครับต้องพูดกันตรงๆแบบนี้แล้ว พวกท่านทำอะไรท่านยังไม่เคยเกรงใจประชาชนฉะนั้นประชาชนก็ไม่มีความอะไรต้องเกรงใจท่านเหมือนกัน ผมไม่ได้พูดเพราะความเกลียดนะครับ แต่ผมพูดตามหลักความจริงครับ วันนี้นะคุณเชื่อไหมว่า ผมคุยกับผู้ใหญ่ที่ผมเคารพเคยเคารพหลายๆคนนะ ผมเริ่มเอียนแม่งแล้ว นะครับ หลายคนผมเริ่มไม่คบแล้ว หลายคนผมเริ่มไม่ไปมาหาสู่แล้ว ผมรู้ผมกำลังยกมือไหว้ผิดคนจริงๆนะ มึงคุยแต่เรื่องอะไรนะ ไอ้คนที่นั่งฟังอยู่มันมาร์คพิทบูลนะเว้ย อายผมบ้างไหม กูต่อสู้ทุกวันเพื่อจะให้เกิดความชอบธรรมในสังคมอ่ะ มึงลืมแล้วว่าคนที่กำลังนั่งคุยอยู่ด้วยเนี่ยคือมาร์คพิทบูลนะเว้ย ไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอหรือว่าไอ้พวกที่เห็นผิดเป็นชอบนะ คุณเชื่อไหมถ้าคุณอยู่ตรงผมนี่นะ คุณได้มีโอกาสเจอคนมากมายนะคุณจะรู้สึกเอียนมนุษย์พวกนี้มากเลย มนุษย์ที่แม่งเต็มไปด้วย ความโลภ ความไม่รู้จักพอ พวกคุณใกล้จะเข้าโรงกันแล้วนะ หัดมียางอายหน่อยได้ไหม ผมรู้สึกท้อเลยนะกูต่อสู้แทบตายอ่ะ กูเสี่ยงมือเสี่ยงตีนเสี่ยงคดีความมากมายนะแต่คนที่เขามี power มากกว่าเรานะเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องพวกนี้เลย วันๆเขานัดกันแต่ว่าเฮ้ยวันนี้จะโกงชาติยังไงกันดีวะ จะแดกเงินภาษียังไงดีวะนี่คิดกันแบบนี้พี่น้องเลย แม่งโคตรเศร้า